สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตาม คำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดง จากนั้นก็กดไลค์โชว์นิ้วโป้งขึ้น แล้วก็กดแชร์ แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซ หรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือน เวลาหนูลงคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอก็จะไปแจ้งเตือนที่หน้าฟีด YouTube ของทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำ2เรื่องราวนะครับที่กำลัง โด่งดังในโลกโซเชียลอยู่ในขณะนี้นะฮะท่านผู้ชม เรื่องราวแรกนะฮะเป็นเรื่องราวของ เลขนะฮะพระธุดงค์นะครับ จากการนะครับ ในโลกโซเชียลนะครับกำลังพูดถึงนะฮะมีนะครับ พระธุดงค์ท่านหนึ่งนะฮะท่านนะครับได้เข้ามาที่ตลาดนะฮะ และมีแม่ค้าท่านหนึ่งนะฮะได้เล่าถึงว่า มีพระธุดงค์ท่านหนึ่งเดินมาที่ตลาดนะฮะแม่ค้าท่านนี้นะครับก็ได้ถวายน้ำนะครับแล้วก็ ลองขอโชคกับท่านนะฮะดู เมื่อขอไปแล้วนะฮะ แม่ค้าคนนี้นะฮะได้นำนะครับตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะฮะก็ถือว่ามีโชคมีลาภนะฮะก็ถือว่าเข้าเต็มๆนะฮะ ในงวดที่ผ่านมานะท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้นะฮะ ก็ได้มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมอยู่ในนี่เลยนะครับท่านผู้ชม เหมือนกับเป็น ถ้า เขาจะเรียกภาษาบ้านๆก็เรียกว่าคุนะฮะท่านผู้ชมเหมือนกับ การทำ เป็นน้ำมนต์นะฮะแล้วก็มีการ เหมือนเสียงท่ายนะครับเป็นกระดาษนะครับของโชคลาภนะฮะท่านผู้ชม ลงไปในนี้นะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวหนูจะพาไปนะครับวิเคราะห์ลงกระดาษนะฮะท่านผู้ชมเพื่อความชัดเจนและดูง่ายขึ้นนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวหนูจะพาไปชมนะครับจะมีเหมือนต้นมะพร้าวนะครับ อยู่ที่นี่นะฮะท่านผู้ชม คล้ายๆกับเศียรพญานาคนะฮะ ก็ แต่ละคนจะมองยังไงแล้วแต่วิจารณญาณเลยนะครับเดี๋ยวหนูพาไปชมครับแล้วก็จะกลับมานะครับวิเคราะห์ของ ตัวเลขของพระธุดงค์นะฮะท่านผู้ชม นี่แหละครับ ที่ต้นมะพร้าวนะครับที่ประหลาดนะฮะ ออก ยอดนะครับเหมือนแหนงนะครับออกมาขายนะครับกับพญานาคเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม เรื่องราวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่หาดูยากนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวหนูจะพาไปนะครับวิเคราะห์ในส่วนของ เป็นนะครับคุนะครับ ถ้าภาคอีสานนะฮะจะเรียกว่าคุนะฮะถ้าภาคกลางอาจจะเรียกว่าถังนะครับเป็นถังเล็กนะฮะท่านผู้ชม ถังใส่น้ำนะฮะท่านผู้ชมนี่นะครับเดี๋ยว นี่นะครับ ตามที่นะฮะหนูให้ดูเมื่อกี้นะฮะที่ มีโชคลาภนะครับอยู่ในถังนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวตัวนี้นะครับหนูจะวิเคราะห์ออกมาครับเป็นถังนะครับ ที่มีกระดาษนะฮะที่มองเห็นชัดเจนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหนูจะเอาตัวที่เห็นชัดเจนนะครับ ก็จะมีอยู่ลักษณะนี้นะฮะท่านผู้ชม เห็นนะครับ70นะฮะแล้วก็75อีกตัวนะครับเหมือนกับเป็น6นะครับแล้วก็9นะท่านผู้ชมนี่นะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหนูจะนะครับวิเคราะห์ออกมานะฮะ จับสลับนะครับท่านผู้ชม ตัวเป็น07นะครับแล้วก็เป็น57นะฮะ แล้วก็เป็น96นะฮะตามนี้เลยนะฮะนี่นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลเลยนะครับถ้าหนูนะครับความรู้สึกที่หนูชอบนะครับหนูชอบตัวนี้นะฮะ เป็น96นะครับแล้วก็เป็น75นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับบิ๊กตู่นะครับได้นั่งนะครับฮอนะครับไปที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับอย่าลืมนะครับว่างวดที่ผ่านมานะครับฮอที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่จังหวัดชัยนาทนะฮะ ถือว่าได้โชคเต็มๆนะครับใครที่ดูนะครับท่านผู้ชมครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำ2เรื่องราวนะครับทั้งฮอนะครับแล้วก็ทะเบียนรถของท่านนายกนะครับมาฝากทุกท่านนะฮะท่านผู้ชม ที่ไปนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับลงพื้นที่นะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะหนูจะพาไปนะครับดูภาพบรรยากาศของ ในขณะที่ท่านเดินลงจากฮอนะครับแล้วก็พบปะประชาชนนะครับที่นั่นนะฮะ และนี่ก็คือนะครับภาพบรรยากาศนะฮะที่ท่านนายกนะฮะได้เดินทางไปนะครับนี่นะครับ ลงพื้นที่นะครับตามที่หนูบอกเมื่อกี้เลยนะครับก็มีฮอนะครับ คันนี้นะฮะ ถ้ามองดีๆนะครับท่านผู้ชมอยู่ข้างบนนะครับจะมีหมายเลขนะครับเดี๋ยวหนูจะพามาวิเคราะห์นะครับในนะครับต่อไปลงกระดาษนะฮะ จากนั้นนะฮะท่านได้นะครับทำการนะครับเคารพนะครับจากนะครับการต้อนรับจากที่นั่นเลยนะฮะ เมื่อท่านนายกนะครับได้ลงจากฮอแล้วนะฮะท่านก็ได้นะครับ ขึ้นรถนะครับแล้วก็ไปสถานที่นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวหนูจะรวบรวมนะครับทั้งเลขฮอและเลขรถมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับนะครับเลขฮในครั้งนี้นะครับก็คือที่ใช้เดินทางไป ปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ก็คือหมายเลขนะครับ12นะฮะท่านผู้ชม ก็จับสลับนะครับนี่นะครับ21นะฮะ หมายเลขรถนะฮะที่นายกลงจากฮอนะครับแล้วไปต่อก็คือนะครับท่านผู้ชม ทะเบียนรถนะครับ ก็เลขตองเลยนะฮะท่านผู้ชมตอง666นะครับ วันที่เดินทางไปจังหวัดนะครับชลบุรีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นตอง9นะฮะ จะสังเกตว่านะครับ2สถานที่นี้นะครับตัวเลขจะตองนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็เป็นความน่าเหลือเชื่อเลยนะครับท่านผู้ชม เอาละครับถ้านะครับนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ก็เสี่ยงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับนี่เป็นแค่แนวทางนะครับหนูไม่ได้บอกว่า ต้องออกต้องถูกตัวนี้นะครับแค่เป็นข่าวสารมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สุดท้ายนี้10นิ้วประกบพนมมือนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ